สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Aplus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคยครับ และคลิปนี้ครับ เรามีกล่องสุ่มเซนเซย่ามาอีกแล้วครับ แต่ว่าจะไม่ใช่ของทางบล็อกกรีนะครับ อันนี้จะเป็นอีกค่ายหนึ่งเป็นของ Kayou อ่าซึ่งออกมาไล่เลี่ยกันสไตล์ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะมีความแตกต่างก็คือมันจะมีความ เอส ดี ที่แปลกๆอยู่อะหัวโตแต่ว่าตัวด้านล่างอะมันเหมือนมีความสมส่วนอยู่เล็กๆ แต่ว่ามันขนาดย่อๆอะมันก็เลยดูแบบเหมือนก้ำก้ำกึ่งกึ่งยิ่งกว่าทางบล็อกกี้นะครับอ่ะแต่เดี๋ยวค่อยมาพิสูจน์กันนะครับว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงอ่าโดยคอลเลกชันนี้ครับเขาจะมีแปด character นะครับสำหรับ wave แรกเนี่ยอ่าโดยก็จะมี secret ก็คือคุณอาเทนาคุณซาโอริครับแล้วก็ซาจิทาเรียสนี่ก็คือ secret ครับสองตัวนี้ซึ่งในกล่องเนี้ยในบล็อกเนี้ยจะมีแค่หกตัวเท่านั้นหกกล่องเท่านั้นนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมครับช่องเราก็ไม่น่าจะได้ secret เหมือนเดิมแหละเชื่อเหอะอ่ะไป unbox กันเลยดีกว่าครับไปดูกันเลยอ่ะเรามาดูตัวบล็อกตัวกล่องกันก่อนครับหน้ากล่องแบบยกบล็อกก็จะเป็นอย่างแบบนี้นะครับอ่าดีไซน์เป็น character รวมๆทั้งหมดแปด character อ่าอันนี้น่าจะ Kayou นะครับอันนี้เป็นชื่อแบรนด์ของเขา ด้านหน้ามีโลโก้เป็นภาษาจีนล้วนๆเลยนะ แล้วก็มีเนี่ยครับเป็น line up ของเขาแปดตัวอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวที่แกะแล้วก็ต่อเรียบร้อยครับแล้วก็มีการ์ดมาให้ด้วยอ่ะด้านหลังเป็นแบบนี้อ่ะประมาณนี้นะแกะกันเลยอ่ะออกมาแล้วครับเรียบร้อยแล้วนี่หน้ากล่องตัวจริงข้างด้านในครับก็เป็นจะเป็นกล่องย่อยๆแบบนี้ก็จะใช้ character ของเซย่านะครับเป็น character หลักอันนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็น line up character ทั้งหมดแปดตัวนี่ก็จะเน้นโฟกัสไปที่ Gold Saint เลยนะมี Gold Saint ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวเหรอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าไม่ใช่เหรออ๋ออ๋อสี่อันนี้มันเป็นซาจิอีกแบบหนึ่งใช่ไหมอ่ะก็ประมาณนี้มาแกะกันครับ มาแล้ว อ่าตัวแรกก็ซาจิ ใช่ไหม ไหนการ์ด ปุ้ม เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ secret ปะเนี่ย เฮ้ย เราได้ secret แล้วเนี่ย อันนี้ยังไม่เชื่อตัวเองอยู่เลยนะ ใช่ใช่ไหม อ๋อ การ์ดเขาจะให้มาเป็นแบบใบเล็กๆแบบนี้ครับ เป็นกระดาษ กระดาษครับ มีความแข็งอยู่ นี่พิมพ์แบบเลเซอร์สวยๆเลย น่าเสียดายเล็กไปหน่อยหนึ่งครับ มาพร้อมกับคู่มือ กับแผง plastic model นะครับเพื่อจะเป็นการตัดประกอบแผงนะ แล้วค่อยมาประกอบแบบนี้ ซึ่งจะแตกต่างจากทาง Blokees นะครับ ที่จะไม่มีแผงมาให้ เหมือนกับว่าจริงๆลายการผลิตน่ะ มันก็มาแบบเดียวกันแหละ แค่ทาง Blokees เนี่ยเขาแยกชิ้นส่วนมาให้แบบนี้เลย แต่ว่า ของเราต้องมาตัดแผงเอาเองนะ <laughs> อ่าโดยเขาจะให้มาทั้งหมดแยกว่าเป็นสี่ซองแบบนี้นะครับ มาดูกันทีละซองเลย อื้อหือ นี่โหดูดู ความทองเขานะครับ วิ้งมาก อ่ะก็ทั้งหมดสี่ซองนะครับ เราก็แกะแยกออกมาเป็นแต่ละซองแบบนี้ครับ ก็จะมีชิ้นส่วนอันนี้หลักๆน่าจะเป็นพวก body นะ ที่เป็นเสื้อชุดแดง แล้วก็พวกเกราะเกราะหน้าอก ชิ้นส่วนที่เป็นมือเป็นแขนทั้งหลายนะครับ มีชิ้นส่วนหัวกับฐาน อันนี้จะเป็น เกราะนะครับ เกราะไหล่เกราะตรงกระโปรง อันนี้เป็นหน้ากาก คันธนูแล้วก็ปีกครับ มา มาเริ่มเลย อ่ะ เราจะมาเริ่มจากหน้ากากกันก่อนครับ แกะจากแผงแบบนี้เลย ผมว่ามันน่าจะง่ายๆนะ ไม่ต้องใช้ครีมอะไรหรือเปล่า บิดๆน่าจะออก เออ ง่าย ง่ายจริงด้วย แค่ดึงก็หลุดแล้วอะเนี่ย อ่า แล้วก็ตรงนี้นะ อ๋อ แล้วก็แค่หักลงไป นี่ เออ ไม่ต้องใช้คัตเตอร์หรือครีมตัดเลยครับ สะกิดนิดเดียวหลุดแล้ว ดีมาก เดี๋ยวเราจะขอมาประกอบหัวกันก่อนดีกว่า นี่หน้าตา หน้าเซย่าครับ เป็นการ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนดีคอมาแปะหรือเปล่า ดูไม่เหมือนสกรีนเลย เหมือนแบบเอามาแปะอีกชั้นหนึ่ง แต่เนียนอยู่นะ นี่ก็จะมีร่องแบบนี้ครับ สามารถล็อกส่วนหัวได้แบบนี้ แล้วเราก็ใส่ส่วนหัว เป็นผมนะครับ ผมชิ้นหน้า ประกบเข้าไป ปึ๊ช ตามด้วยหน้ากาก ปึ๊ช อันนี้คือ เสร็จแล้ว เฮ้ย สวยนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้มันเซย่านี่ ไม่ใช่ไอรอส อ่ะ จากนั้นเรามาประกอบ ช่วงเป้ากันก่อนครับ นี่ ตรงบริเวณข้อต่อนะครับ มีไข่สองใบ <laughs> ไม่ใช่อ่ะแบบนี้ แล้วก็ประกบส่วนก้นเข้าไป อ่ะติดกันแบบง่ายๆครับ แล้วเนียนด้วย ไม่เห็นรอยแบบเพเยอเพเยอเลยนะ นี่มาแล้ว แล้วก็ ชุดส่วนเกราะครับ ที่เป็นส่วนของกระโปรงนะ อือหือ แน่นด้วย ฟังเสียงดิ ปัก นี่ ชิ้นส่วนชิ้นส่วนกระโปรงนะครับ แล้วก็มาใส่กับตรงเป้า ยัดเข้าไป นี่ แบบนี้ พับลงมาหน่อย โอ้โห อ่ะ แล้วก็จับยัดส่วนเกราะบริเวณช่วงท้องนะครับ ชิ้นนี้นะ นี่ จากนั้นเราต้องยัดเจ้านี่เข้าไปนะครับ ตรงบริเวณเกาะอก ต้องยัดส่วนนี้ก็เข้าไปก่อนนะครับ อ่า ให้มีรอยบากตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีรอยบากสองอันตรงนี้ ให้มันตรงกับด้านหน้าตรงนี้นะครับ ยัดเข้าไปแบบนี้ มันก็จะเข้าร่องเข้าล็อกแบบนี้นะครับ ประกบชิ้นส่วนคอเข้าไป ก็ส่วนส่วนไหล่ครับ ส่วนแขน ประกอบไม่ยากครับ มันเหมือนของทางฝั่งบล็อกกี้เลย มันจะลงล็อกของมันเอง นี่ เราก็ได้ส่วนนี้แล้วใช่ไหม ประกบเข้าไป นี่ เราได้ลำตัวมาแล้ว ลำตัวกับหัว อ๋อ นี่ สวยงามมะล่ะ อย่างเงาอ่ะ อ่ะ และต่อไปครับจะเป็นชิ้นส่วนขานะครับ ประกบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ต่อกับตรงข้อต่อหัวเข่านะครับ อืม อ่ะ แล้วก็เสียบตรงนี้ นี่ นี่ แล้วก็ข้อเท้ากับตัวรองเท้าครับ ปักเข้าไป เอ๊ะ หรือว่าต้องเสียบนี้ก่อน จะง่ายกว่าไหม แล้วค่อยปัก อืม อ่า เห็นไหม แบบนี้จะง่ายกว่าครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ล็อกเข้าไป นี่ แบบนี้ ส่วนที่เป็นเกราะหัวเข่าครับ ปักเข้าไปแบบนี้ อ่า และช่วงแขนครับ ก็ประกอบคล้ายๆกันนะครับ เราก็มาปัก อืม อืม แล้วก็สนับหลังมือ นี่ อ่ะ เราได้ครบแล้วครับ ทั้งแขนทั้งขา ก็ประกอบกันแบบง่ายๆได้เลย อืม แล้วก็ประกอบเกาะไหล่เข้าไปสิ โอ้โห ใส่ง่ายมาก โอ้ยังสวยดู สะท้อนแสงแบบวิ้งวิ้งเลย จากนั้นคือเราจะประกอบชิ้นส่วนปีกด้านหลังนะครับ นี่ประกอบแบบโคตรง่าย นี่เรียบร้อยครับมาแล้ว ก็จับประกบเข้าไป นี่ครับเรียบร้อยแล้วโอ้โห ตัวฐานครับก็เป็นชิ้นส่วนพลาสติกแบบนี้ด้านบนมีการ ผมว่าน่าจะเป็นการพ่นสีนะครับเพราะว่ามันสีแตกต่างจากด้านล่างที่เป็นเนื้อพลาสติกเลย ก็จะมีความ ทองออกด้านๆหน่อย เราก็จะสามารถปักเข้าไปได้แบบนี้ ใช่ไหม อ่ะนี่ยืนได้เลย อ่ะและแน่นอนครับ ซาจิทาเลียสมันก็ต้องยิงธนูใช่ไหมก็จะให้มันจับคันธนูไว้ นี่นี่เข้าละ แล้วก็อีกด้านครับ จับลูกธนูลูกดอก เสียบเข้าไปแบบนี้ นี่แล้วก็จัดท่าสักนิดนึงครับ ประมาณอย่างนี้ไหมอย่างนี้อย่างนี้ และนี่ครับคือตัวเต็มเต็ม action แบบโคตรเท่เลย กับเจ้าเซย่าครับไม่ใช่ไอโอลอสนะครับแต่ว่าเป็นครอสซาจิทาเลียสนี่เอง อ่ะจบไปแล้วนะครับกล่องแรกเราได้ secret แตกเรียบร้อยครับงงมาก ไม่เคยได้ ไม่เคยเจออะไรขนาดนี้มาก่อน อ่ะไปลุยกันต่อครับกล่องที่สอง กล่องที่สองจะเป็นอะไรอย่าบอกนะซาอุริ อ๋อ อันนี้เป็นเซย่าเลยครับเราได้เซย่าสองกล่องติดๆเลย นี่เซย่าเกราะปกติครับเปกาซัสเซย่า คู่มือของเขาก็จะตรงตามตัวในกล่องเลยนะ เขาก็แบ่งมาแบ่ง part มาให้เหมือนกันครับ สำหรับเจ้าเปกาซัสเซย่าครับเขาจะมีมาให้แค่สามซองนี้เท่านั้นครับ มาดูข้างในกัน อ่ะ นี่ครับด้านในก็จะเป็นแบบหัวกับฐาน แล้วก็เป็นแผงก็อันนี้ที่เขาแยกแยกมาบ้างแล้วนะครับ มาเรามาเริ่มเลยครับอันนี้ผมจะไม่บรรยายนะครับประกอบแบบเร็วๆเลยครับไป นี่ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ท่าอย่างสวยฮะ ดูแบบ ดูเกาะดิ เป็นสีแบบสีโครเมียมเงาๆเนี่ยครับ วิ้งวิ้งเลย แจ่มมาก แล้วก็มีตัวฐานนะครับ มาให้ปักได้ ก็จะเป็นสีเงินนะครับ ต่างจากโกคอส อ่ะ กล่องที่สามครับ มาดูกัน secret แตกไปแล้วหนึ่ง จะได้ตัวที่สองอีกไหม อ่า เป็นโกเซน แต่ว่าตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ตกใจนึกว่าอาเทนา ไม่ใช่ ผมม่วงนี่ต้องเป็นมูครับ นี่ท่านมูแน่นอน มากับการ์ดท่านมูครับ อ่ะ นี่ครับ ท่านมูก็มีซองเท่านี้ จะเห็นความแตกต่างก็คือ เริ่มมีผ้าคลุมแล้วครับ เพราะว่าไม่ใช่ซาจิทาเลียนนะครับ ที่จะเป็นปีก คราวนี้เป็นท่านอาเรสมู ก็จะมีผ้าคลุมแบบนี้นะ นี่แล้วมีหัว อ่ะ เริ่มเลยดีกว่า ไป และนี่ครับ ท่านมูของเราเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นไง มีผ้าคลุมด้วย <laughs> ก็สวยโอเคครับ ขาดแต่ว่าไม่มีหมวกนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันต่อครับ เราจะได้ตัวอะไรต่อไป ไปลุ้นกัน อ๋อ ยังเป็นโกเซนเหมือนเดิมครับ แต่ว่า อ๋อ ไอโอเรีย มาแล้ว ไอ้สวยงาม อ่ะ ไม่ต้องเสียเวลา ไปกันเลยครับ อ่าสำเร็จเรียบร้อยครับ ลีโอไอโอเรียโคตรเท่เลย อ่าซึ่งเหมือนเดิมครับจะไม่มีหมวกมาให้นะครับ มาตอนนี้เหลือสองกล่องสุดท้ายแล้วครับมาลุ้นกันจะได้อะไร จริงๆอยากได้หมดครับอยากได้ อันเดบารันหรือว่าไอโอลอสก็ได้นะเแต่ไอโอลอสมันก็จะซ้ำกับตัวเซย่า secret ของ secret ของเรานะ หรือว่าจะเอาไอโอรอสแบบอุ้มอาเทนาดี เฮ้ยแต่ถ้าได้ secret อีกอันก็ดีนะ มา เพิ่ม เอ๊ะ เอ๊ะ สีแบบนี้ ไอโอลอสป่ะเนี่ย ใช่เลยเนี่ยมีอาเทนา ใช่ป่ะใช่ป่ะนี่ ใช่จริงด้วยไอโอรอสอุ้มอาเทนาหนีนี่เอง อ่ะนี่คือตัวการ์ดครับเราก็ไปเริ่มต่อกันเลยครับ และนี่ครับ เจ้าไอโอรอสอุ้มคุณหนูอาเทนาหนีนี่เองเฮ้ยผมว่าสวยกับทางบ็อกกี้อีกอะ จริงป่ะ อ่ะนี่การ์ดเขานะครับ มา กล่องสุดท้ายแล้วครับของในเซตยกบล็อกอันนี้ซึ่งผมอยากได้แค่อันเดบารันหรือว่าอาเทนาออกออกอีกตัวก็ดีนะ <laughs> แต่อยากได้อันเดบารันมากๆครับไม่อยากได้ซาจิทาเลียสซ้ำแล้วนะอ่ะมาลุ้นกันเลยอันเดบารันมาเถอะ นะ ไม่เอาซาจินะ เฮ้ยอันเดบารัน เย้ เออมือใช้ได้เว้ย นี่อันเดบารันแน่นอนครับ สวย มาแล้วนะ ไปเริ่ม อ่ะและนี่ครับอันเดบารันอ๋อ สวยงามฟินมากๆครับ เนี่ยสังเกตว่า ของทาง Kayou เนี่ยเขาให้เขาหักด้วยนะเจ๋ง อ่าและนี่คือผลประกอบการการยกบล็อกของกล่องสุ่ม Saint Seiya Kayou นะครับ ทั้งบล็อกเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดแค่หกกล่องนะครับซึ่งคอลเลคชันของเขาจะมีทั้งหมดแปดแบบนะครับซึ่งเราเองมือดีมากๆครับไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้ตัวนี้ ซาจิทาเลียสเกราะซาจิทาเลียสที่เป็นเซย่าใส่นะครับเป็นตัวแรกที่เปิดได้เลยนะโคตรโชคดีเวอร์เลยอ่ะ เนี่ย ดูดิ อย่างสวยอ่ะ ด้วยของค่ายนี้ครับลักษณะพิเศษก็คือเกราะของเขาจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้วิงวิงเลยซึ่งจะแตกต่างจากทาง Blokees นะครับ อย่างเงี้ย เซย่านี่เกราะอย่างแจ่มเลยอะ พวกจุดขยับอะไรก็โอเคนะครับ ผมว่า feel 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 เดียวกับทาง Blokees เหมือนกันครับ จุดขยับขยับได้โอเคประมาณหนึ่ง ขยับได้เยอะอยู่แล้วก็แต่ละจุดเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็แน่นหนานะครับแน่นดีเลย เนี่ยเดี๋ยวเรายก ยกให้มันขยับดูนะครับ เนี่ยสามารถจัดท่าทางอะไรได้หมดเลยครับ คือดีมาก เนี่ย เนี่ยขยับได้หมดเลยอ่ะ เนี่ยดูใกล้ๆครับ เป็นไง แจ่มมาก แถมผ้าคลุมมาให้ด้วย แต่อย่างที่บอกครับก็เสียเสียอย่างเดียวเลยคือ พวกโกเซนเนี่ยมันจะไม่ให้หมวกมายกเว้น อันเดบารันกับเนี่ยเกราะซาจิทาเลียที่เซย่าใส่จะให้มาครับ คือ ทำมาขนาดนี้แค่ใส่มาตรงหัวนี่ก็ perfect แล้วนะครับทำไมทำไมไม่ใส่ให้ เสียดายแค่จุดนี้เท่านั้นเองครับ เรามาเปรียบเทียบกันชัดๆเลยนะครับระหว่าง Blokees กับ Kayou นะครับซึ่งมันจะมีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับตัว Blokees เนี่ยสัดส่วนอะไรผมชอบมากกว่าครับมันเป็นการดีไซน์ character ที่ยังมีสัดส่วนที่ยังดูโอเคครับ หัวอะไรประมาณนี้ ดูดีเลยอะ แต่ของทางฝั่ง Kayou เนี่ยมันเป็นดีไซน์เหมือนแบบ เอส ดี หัวโตแต่ว่าก็ตัวไม่เล็กนะตัวมันเหมือนแบบสัดส่วนคล้ายๆเดิมอะ ซึ่งมันดูประหลาดมากอะ ถ้าหัวโตแบบนี้แล้วตัวสั้นๆนะผมว่า work นะครับตัวมันจะน่ารักน่ารักเลย แต่พอมันตัวยาวๆเลยมันเลยดูแบบแปลกๆยังไงไม่รู้อะเรื่องสัดส่วนดีไซน์เนี่ยผมให้ทาง Blokees เนี่ยผมชอบมากกว่าครับ แต่ ทางฝั่ง Kayou เนี่ยเขาก็มีดีอยู่นะครับก็คือ สังเกตว่าพวก เกราะทั้งหลายเนี่ยจะเป็นสีแบบสีโครมอะ สีเงินสีเงินเงาสีสีทองมันวาวแบบเนี้ยเงาเงาวิ้งวิ้ง เนี่ยสีโครเมียมแบบเนี้ยคือมันดูดีดูสวยเลยครับสีแบบ Clothmyth เลย เนี่ย วิ้งวิ้งอย่างเจ๋งเนี่ย ซึ่งถ้าทาง Blokees เนี่ย ทำแบบเป็นสีแบบโครมแบบเนี้ยโอ้จะ perfect มากๆเลยครับ จะโคตรสวยเลยอ่ะ อ่าและทั้งหมดก็คือผลประกอบการในการยกบล็อกของกล่องสุ่ม Saint Seiya Kayou นะครับ ซึ่งเป็นค่ายที่สองนะครับที่ออกตามมาติดๆกับทาง Blokees นะครับ อ่าซึ่งความแตกต่างก็คืออย่างที่เห็นนะครับ มันจะมีความเป็นสไตล์ เอส ดี ที่หัวโตกว่า แต่ว่ามันดูไม่ได้ลงตัวเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าความเจ๋งของเขาคือวัสดุที่เป็นเกราะเนี่ยจะมีความเป็นสีทองเงาเงาแบบโครเมียมแบบนี้ ซึ่งอันนี้คือโคตรดีเลย แล้วสวยมากๆครับอ่ะก็อย่างที่บอกนะครับมันก็เป็นข้อดีข้อเสียของแต่ละค่ายนะครับ ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองเลือกสะสมได้ครับ หรือว่าถ้าเป็นแฟน Saint Seiya จริงๆเนี่ยจัดไปเลยครับ สองค่ายรวดเดียวเลยครับ อยู่ในคอลเลกชันของคุณในบ้านครับ สำหรับกล่องสุ่ม Kayou นะครับ กล่องเนี่ยยกบล็อกก็จะสนนราคาอยู่ที่ ราคาใกล้เคียงกับทาง Blokees เลยครับ ยกบล็อกจุ่มหนึ่งเนี่ยมันประมาณ สองร้อย บวกลบนะครับ ก็แล้วแต่แหล่งที่ไปซื้อนะครับอ่ะยังไงก็ไปจัดกันเลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปใน description เรียบร้อยครับ หรือว่าจะเป็นการปักตะกร้าไปกดกันได้ครับ ไปจัดกันเลยอ่ะและยังไม่หมดนะครับสำหรับของทาง Blokees เนี่ยผมจัดมานะครับ สามเซนนี่ที่เป็นงานประกอบเป็นแผงนะครับ อ่ายังไงรอติดตามชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus studio วี ทู นะครับ สวัสดีครับ